อะไร
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแบบนี้นะมาถึงกกอกแล้วนะคะ เราก็เห็นภูเขานะคะบรรยากาศเก่าๆ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว โอ้ย ป่าไม้งามเนาะ เขียวก็จีเลย
เปลี่ยนไปไหมพี่
เออเปลี่ยนไปเด้ เออ อ่ะไม่ได้มานานเลยนะ
ดูนา
โอ้ โอ้ โอ้เขาทางนู้นก็งามเนาะ
อันนี้ก็ยอดเอา
อืม เอาทางนั้นยอดบ่
ยอดบ้างยอดบ้าง
อืม นี่นะ เอฟ ซี มาถึงแล้วดูบรรยากาศเก่าๆภูเขาพูดนะเปิดงามนะ ตอนนี้ก็กำลังจะถึงไร่ภูหลวงแล้ว โอ้ย มาแมนนิกกี้มาแมนนิกกี้ มะขามกับ มะเขือมงคล โอ้ดีใจดีใจดีใจ โอ้ย นิกกี้ นิก โอ้ยเด็กนิกโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนิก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  นิก อุ้ยนิก โอ้ยนิกผิวสวยจังเลยเฮ้ย โอ้ยนิกผิวสวยผิวสวย
นี่สวยไง
เฮ้ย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 
สีสวยดิ
มงคลมงคล อ๋อน้ำอ๋ออ๋อมงคล มงคล
นิกกี้จำได้ไหมนิกกี้
เน็กเน็ก
จะเข้าไปได้
ไม่แก่เลยเนาะ
ยังยังยัง ตอนนี้มาถึงที่กกอกแล้วนะคะ เอฟ ซี
สวัสดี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 
พอแล้วหัวติดติด
ทำทำความคุ้นเคยทำความคุ้นเคยก่อน
นิกกี้
ทำความคุ้นเคยก่อนเร็ว
มาแล้วได้ไหมเอ่ย
อืม
แอน รถตู้ละเฮา ไม่ทันเลยน่ะ เปิดเลยได้ เปิดเลยไหมป้า ไม่ได้เอารถตู้เข้ามาต้องเอาหมาเข้าไปเก็บก่อน
เออต้องเอาหมาเก็บข้างในแล้วรถตู้จะเข้ามา
รถตู้ของเราเข้าจอด
ไม่งั้นจะพากันวิ่งจับน้องหมากระจายเลยงานนี้ เออ
ขับไปกินอะไรนู่นกินอะไรอยู่ในบ้านเยอะแยะ
แม่เสือกับมงคลก็โอ้โห
อืมมะเขือมะเขือ
แต่มะเขือนี่สวยนะ
รู้อีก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 
อ๋อ นิกกี้จำได้
เออนิกกี้นิกกี้
แต่นิกกี้ดูสิมันมันหนุ่มแล้วนะมันไม่แก่เลยนะ นิกกี้มา โอ้นิกกี้ดีใจมากเลย
โอ้เดี๋ยวให้ป้าหลอกนิกกี้เข้าบ้านก่อน
ไปมงคลมาเขือเข้าไป
ไปเร็ว
เข้าไปเดี๋ยวให้
เร็วเร็วเร็ว
แค่มีหน้าประตูมันก็ไม่เข้ามาแล้วมันก็ต้องแอบแล้ว
มามาเดี๋ยวค่อยแอบเข้าไปก่อนแป๊บนึงค่อยมีกับข้าว
อืม เออ ตอนนี้หลอกน้องหมาเข้าก่อนหลอกน้องหมาเข้าก่อน เออเออเออหลอกน้องหมาเข้าก่อนเร็ว จะหลอกเข้าได้พี่น้องเอ้ย ต้องหลอกน้องหมาก่อน อ่ามาถึงกกอกแล้วนะคะพี่น้อง พอดีต้องเอ่อหลอกน้องหมาเข้าไปในห้องก่อนเนาะ เออเราก็จะได้ปิดประตูปะ เออเราได้ปิดประตู ไป
ออกไป ออกไปไล่ออกมา
นิกนิกนิกนิ
ล็อก
อ๋อนิกกี้
ก
ล็อกไว้ใช่ไหมพี่เอ็น
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูนิกกี้ก่อนนิกกี้
นิกกี้พิสูจน์จำได้ไหมนิก
กี้อยากกิน
นิกกี้
กี้จำได้ไหม
อยากกินแล้ว
นิกกี้จำเราได้หรือเปล่าเนาะ
นิกกี้ตำรวจหมดแล้วนิกกี้จำได้ไหม โอ้จำได้ไหมนิกกี้
<laughs>
เอ้า
นิกกี้
อ้าวแอน
มงคลมงคล
มันไม่รู้จักแอน
มงคล มงคล มงคลมงคล
มันก็มารู้จักหมด
มงคลมงคลมงคล
มา
มะขามมะขามมงคลนิกกี้
อืมโอ้ดูอชะดู
นิกกี้
ดูมาอชะดูดูดู
เอออ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ไปดูที่ใครมาใครมา
มาบ้างนะคะ
มงคลมงคลอุ้ยมินน้อย มินโอ้ยคิดถึงมินสวัสดีค่ะเจอโอ้ไม่ใช่เจอพี่แม่พี สวัสดีค่ะมิน
น้องมีระวัง
<laughs> มินน้อยคิดถึงจังเลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งหลอกมันก่อนหลอกมันก่อน
ไม่ไม่กัด ไม่ทำอะไรหรอก
โอ้ยไม่เจอมินน้อยหลายวันคิดถึงแน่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 โอ้ยคิด คิดถึงมินน้อยคิดถึงมินเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกเร็ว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 เข้ามาเร็ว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  เร็ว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 
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคิดถึงเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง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 พลอยน้องพลอยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มินน้อยหันมาแล้วลูกมินน้อยหันมาหน่อยเด้อ
ไหนดูสิ
โอ้ยคิดถึงจังเลยลูก
ไปเข้าไปบ้านป้าแตนปะ
คิดถึงจังเลยเอ๊ะจำป้าแอนได้เปล่าเนาะ จำป้าแอนได้เปล่า
กลับจำปาดงไหมนี่
ฮะ จำป้าแอนได้ไหมนี่
นี่ มารับกลับจำปาดงแล้ว
นี่ไงนี่ไงมาหาลุงช่างก่อนมาหาลุงช่างก่อนแล้ว
แม่พีได้อะไรมา
เร็วเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะลุงช่าง
โอ้เห็นป้าแตนบอกว่า
โอ้แม่พีต้มปลามาฝากลุงช่างด้วย
แม่พีต้มปลาซ่อน
แม
เอ
รออยู่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราไปกินต้มปลาที่กกอกนะเราไม่ต้องแวะกินอะไร
อ
ใช
เลย่
ปาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี เราถูกเมิน
เออพี่พลอยจะไปด้วยกัน
ไม่เดี๋ยวไม่ได้
ดูสิเขาบอกว่าให้พี่พลอยไปด้วยกัน
เราถูกเมินเขาไม่รู้จักเรา
เออเขาเพิ่งเจอเจอกัน
เขาไม่รู้จักเราแล้วพี่น้อง
ก็เมินธรรมดา
เขาบอกว่าไปด้วยกันนะพี่พลอย
เอ้ย
อายลุง
โอ้นิกกี้
ว่าอาย
เออ
ใครดีใจที่สุดก็คือนิกกี้
แกนี่นะ
เออนิกกี้ดีใจมาก
โน่นไปหาลุงโน่น
ไปไป
สวัสดีลุงช่างหรือยังลูก สวัสดีลุงช่างหรือยัง
เขิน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  เขิน
อืมบางคนแล้วค่อยเนี่ย
อืมเขินแล้วอู้นิกกี้ไปแล้วนิกกี้ไปแล้วนิกกี้ไปแล้ว
โอ้
อุ้ยดีใจไปหาพ่อแล้วนิกกี้ไปหาพ่อแล้ว
ได้นิกกี้มีได้อ่ะ
เอ้ย
เอาดิเอา เอาเร็วเร็วเร็ว
นิกกี้บอกพ่อจ๋าพ่อจ๋ากินด้วยกินด้วย
เอาละเปาลอยใหญ่เร็ว เอาเปาไส้หวาน
พ่อจ๋ากินหนูกินด้วย
เอาเปล่า เอาเร็วๆ
<laughs>
เขาจะเอาเอาอย่ามัวแต่อายอ่ะ
มีน้อยเขินนะเขินนะเขินไม่ได้เจอกันนะเขินแล้ว
เอากินก่อนเอาก่อน เอาก่อนเอาก่อน
เขินแล้วเขินแล้ว
เออไม่มองเออหน้าไม่มองด้วยไม่มองด้วย
อี
เอาก่อนเอาก่อน
โอ้ปิดหน้าไว้อีกต่างหาก
โอ้ปิดหน้าอีก <laughs> นิกกี้บอกว่าพ่อพ่อจ๋าพ่อจ๋าหนูกินด้วย
เอาให้นิกกี้เลยเอาให้นิกกี้เลย นิกกี้บอกให้ผมครับให้ผมครับ
<laughs> อืม เจอมินน้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี มาเจอมินน้อยแล้ว อ่ะ
กินข้าวกัน
อืม
ต้มปลาร้อนๆเลย
อืม
ถือยังร้อนอยู่ตอนนี้
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดี